โอ้ยหิมะบาทที่นี่พี่น้อง ไอ้ผัดมาม่าเกาหลีใส่เนื้ออบชีสหิมะหิมะเป็นตาแสบบ่พี่น้องพี่น้องหิมะหิมะ วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันว่าจ้าคอยก็สบายดีอยู่โบ้ยละสมันแต่เลยหิมะบาทที่นี่มากินผัดมาม่าเกาหลีอบชีสใส่เนื้อแล้วก็มีผักอันก้านอันนี้ไหมก้าน อีหยังบ่ฮู้นี่เห็นไหมนี่ไหมก้านหัว
Celery
นี่ก็ลูก
Celery
หัวซาลาลีเห็นไหมบ่ซาลาลีหิมะบัดที่นี่ลุยมามามาลุยกันลุยกันมาสิมามาลุยกันลุยกันออกมาลุยออกมาลุย มาลุยผัดมาม่าเกาหลีกับยายชมภูคนงามโบยเลยสมันจันเลย <laughs> เชียดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน น้ำบริสุทธิ์ ตักให้ลูกสาวสุดที่รักก่อน แม่ใส่เนื้อแบบสุดยอดเลยนะคะคนสวยโอ้ยน้องเอาชีสนักก็ลูก
โอเค
คุณอาชีสแบบโอ้ยชีสจะยืดไปถึงไหน ชีสชีสชีส โอ้น้องยอดจานยอดจานยอดจาน จานนะคะคนสวย โอ้สุดยอดเลย ไม่จะเอาเนื้อนี่มีเนื้อมีมัดลุมตัว เนื้อมีมัดลุมตัวนะคะ
เส้นพอแล้ว
เป็นพอแล้ว น้องไทยกินบ่หลายคือแม่หรอกน้องไทยอ่ะ เป็นเด็กเป็นเด็กกินเยอะไม่ได้เอามาเนื้อมาเอาจานมาเอาเนื้อให้ลูกแล้วเอาน้องจะคีบเอา
อันนี้ mushroom
นี่มัดลุมนี่มัดลุมเนี่ย
ใส่นี่ลองชิม
โบชีส
เอา mushroom
นี่มัดลุมท่านี้ก็มีนี่ก็ ชีส มากินข้าวเที่ยงกันพี่น้องสุขุสุคน นี่เอาเนื้อแม่แถมเนื้อแหมหน่อย นี่มีเนื้อนี่ เนื้อวัวนะคะไปเลยทีนี้ มาไปกินนี่ลุยพี่น้อง แบ่งกันปันเด็กหน่อยนะ ลุยนะคะลุยลุยลุย แซ่บ เนื้อมันเทนได้ดิเนื้อมันนิ่ม
ว่าน้องกิน
ฝนตก เมื่อคืนนี่ มันก็หยุดดิ เพิ่นว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์สิหนาว ฝนสิตก แซ่บ เอาขึ้นฝนตกแล้ว น้อยหินก่อน แม่ก็ปอรับประมาณตีหนึ่ง
น้องรับป6 โมงอะ
ฮะ
ลองดูซีรีส์
เกาหลีเหรอ เลิศ มันห่อน กินน้ำยาไปท่านไหนได้ ห่อน มันนัวนัวนัว แซ่บ กัดประขาดชีด ชีสกับเหนียว เส้นกับเหนียวนุ่ม ล้ำนะน้องเนาะมันมาล้ำแต่ว่า ล้ำเนาะ
Mushroom ลำ
รส เอาเนื้อให้มันก็ลูกละ
อ้าว กินมัชรูมก่อน
อิ่มแล้ว มาลุ้มมามี
มัชรูมอร่อย
มาแล้ว มาลุ้มมาแล้วลูกละ ซึ่งน้องใช้กินมัดรุ่ม ขวบขวบ ปลาร้าดิมันดีแซ่บ พวกเจ้าพ่อหนังยังไงปะ ภูมิรัติการน่ะ ม่วน ช่อง 8เขาไปเบิ่งนะภูมิรัติการม่วนม่วน อุ้เมียงอุ้เหนือ ผีดิบ ผีดิบกลายเป็นซอมบี้ พระเอกรอ รอ พระเอกตอนเป็นผีดิบตำรอ รอแต่รอเงา รอบลำบเรือ รอบเรือไว้ขึ้นไผ่เลย กันมือคบคอยายชมพูแตกวะ ผีดิบตัวนี้รอ มันผู้จะให้คบทางนี้แล้วก็ทางนี้ ทางนี้นะ แล้วก็ทางนี้นะ รอ คบขี้เกียจก็ได้ นี่ก็เจ้าพี่พี่ละจักเจ้าพี่พี่ละจักเจ้าค่ะ เนาะ เหมาะ ล้ำ
นี่เรา mushroom.
<laughs> เหมาะ
นี่มันกับ
แม่ลืมน้องกินก็ ของกินมันนัก ถ้าแบบซื้อขนมมากกับกินไม่ลืม เป็นแบบว่าเป็นเค้กเป็นอย่างก็ เป็นคล้ายๆแซนด์วิชเค้กเนาะ ลืมของกินมันหลาย เนาะ แม่จ๋า เจ้าพี่เพลิจักเพคะ อยากให้เจ้าพี่มาดูดคอยายชมพูแท้ว่ากัดดูดเลือดเลยนะเป็นผีดิบนะแต่อย่าดูดหมดนะเพราะว่าน้องจะกลายเป็นผีดิบถ้าดูดหมดน้องจะตาย ห้ามดูดหมด สุดยอดเลย หล่อ อู้กับอู้นะ นี่กับคนแสดงดีๆนะหนังเรื่องนี้นะไปพอเลยอู้เหนืออู้เมียง มีกับคนแสดงดีๆหล่อๆสวยๆทั้งนั้น ละอ่อนน้อยละอ่อนน้อยก็แสดงดีๆนะ อย่าทำเจ้าพ่อนะเจ้าพ่อมันมีพลังใดนะ เขาไปฟอเดี๋ยวช่องแปดหมอ ม่วน ม่วนขนาดนัก จะจบหรอกก้า อีฟองจันจะตายแล้ว ฟองจันนะเป็นผีดิบตายสองเตี่ยนะ ฟองจันนะ ชอบมันอย่างนะ แมงมันก็เป็นผีดิบ แต่ก็ชื่อแมงมันก็ถ้าจำชื่อว่าพิษนะ หมอ